ค่ะพ้อกับแม่กำนันสตอรี่เนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งว่านเด้อค่ะเด้อว่านว่านพากค่ะว่านพากของแม่กำนัน <laughs> ว่านพากของแม่กำนันหนานี่เนาะเขายุบตัวลงแล้วเด้แล้วก็ฝากไปพ่อฝากไปอ่าหาพระอาจารย์นำเนาะผู้ที่อ่าเพิ่นอยากได้ว่านเนาะว่านพากมีเป็นว่านโบราณเด้อค่ะเด้อว่านพากตามที่แม่กำนันเคยเฮ็ดคลิปลงคลิปไว้แล้วก็รู้สึกว่ามีผู้สนใจหลายๆเนาะทักมาทางหลังบ้านหลังไมค์แม่กำนันแล้วก็เพิ่นก็ได้เอาไปใช้กัน ซึ่งแม่กำนันก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่า อ่า อ่าเฮาอะมีของดีอยู่ <laughs> อ่าแม่กำนันได้นำได้มาในนามของว่านพากที่มาใช้รักษารักษาสัตว์เนาะรักษางัวรักษาอ่าสัตว์ที่เจ็บป่วยก็เลยถือเป็นว่านโบราณหายากก็เลยเก็บไว้ซะเด้เออก็เลยแบบอนุรักษ์เอาไว้ปลูกไว้ถิ่มไว้จั่งซั้นล่ะเนาะปลูกถิ่มไว้เพิ่นเอิ้นว่าปลูกถิ่มไว้เออที่นี่อ่ามื้อหนึ่งก็เลยแบบก็บ่อยากให้มันเบิดไปกับอ่าแม่กำนันเองก็เลยก็เลยเฮ็ดคลิปลงไปปรากฏว่ามีผู้เพิ่นรู้จักหลายเนาะอ่ามื้อนี้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดเป็นพิเศษให้กับพระอาจารย์เนาะค่ะพระอาจารย์วัดป่าที่เพิ่นสั่งมาเนาะอาว่านพากเด้อค่ะเด้ออ่าอันนี้แม่กำนันขุดอันนี้เพิ่นสิแห้งแล้วเด้ <laughs> อ่าเพิ่นสิแห้งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเห็นอยู่เนาะเดี๋ยวสิเห็นอยู่อ่ะอันนี้เบิ่งหัวมันก่อนเนาะหัวหัวที่แห้งเขาแห้งแล้วนี่หัวเขาแห้งแล้วเนาะขุดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะต้นเขายังอ่อนอยู่นั่นอ่าแม่กำนันสังเกตว่าอ่าหัวเขาสิบ่เหลืองเด้เนาะอันนี้แต่แต่ขณะนี้เนาะแต่ขณะนี้ที่ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับที่แม่กำนันเฮ็ดคลิปไปเขาก็จะมีแบบนี้เนาะอันนี้ใจกลางเขาจะเป็นแบบนี้แต่สำหรับผู้ที่ผู้ที่อ่าอ่ามาเขาเอิ้นว่า <laughs> มาให้แม่กำนันขุดหัวว่านพากให้ช่วงช่วงต้นเขากำลังนุ่มอยู่นั่นเออเขาก็จะบ่มีสีม่วงแบบนี้เด้อค่ะเขาก็จะบ่มีสีม่วงแบบนี้อันนี้ตอนนี้หัวแก่แล้วเนาะหัวแก่ก็สิออกสีม่วงแบบนี้อันนี้คือว่านพากเนาะว่านพากนะคะสำหรับอ่าผู้ผู้บางคนเพิ่นก็เอิ้นว่านนางคำหรือว่าจะคล้ายๆว่านนางคำอันนี้แม่กำนันบ่มีความรู้เรื่องว่านเด้อเพียงแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ใช้ได้ยินมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นให้ว่านมาอืมก็เลยแบบแบบว่าอ่าเว้าไปตามที่เจ้าของรู้และเอาเจ้าของใช้เนาะว่าใช้กับงัวป่วยแม่กำนันก็ได้คืนมาเนาะงัวพ่อพันธุ์ตั้งแต่พ่อพันธุ์คืนมาแล้วก็งัวเจ็บป่วยก็บ่ได้หาหมอยากก็คือทุบตำให้ให้กินก็หายจังซี่แหมค่ะเนาะอ่ะที่นี่อ่า ผู้เพิ่นฮู้จักสรรพคุณของว่าน ที่แม่กำนันเฮ็ดคลิปไป เพิ่นก็ติดต่อเพิ่นก็ติดตาม เพิ่นก็เอาไปใช้เป็นเนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันเป็น อ่า ศาสตร์ ศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่เพิ่นรู้จักในเรื่องของสมุนไพรเนาะ อันนี้แม่กำนันก็นำเสนอแค่ว่าฮู้แล้วก็ใส่กับเจ้าของเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับกับคนเองหรือว่ากับส่วนต่างๆ เรื่องสรรพคุณสมุนไพรต่างๆ ยังยังบ่ทันได้ฮู้จักเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นกะพระอาจารย์เพิ่นกะสั่งมาเนาะ สั่งมาก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนำเนาะค่ะว่าอันตอนนี้มันแก่แล้ว หัวแห้งแล้ว ต้นตาย ต้นแห้งแล้ว อ่า แล้วก็เป็นหน้าที่จะเก็บแล้วเนาะ เก็บแล้วก็เลยขุด ขุด ขุดมา ขุดมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยมา เออ นี่หัวแก่ๆก็มีสี สีม่วงออกมาแบบนี้เนาะ เออ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ เออ นี่ อันนี้ก็คือ อ่า หัวเขาเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ต้นเขาที่ ที่เขาแห้งแล้วยุบลงแล้ว อันนี้ก็หัวเขาเนาะ อันนี้เป็นหัวว่านพากเนาะ อ่า ถ้าบ่กู้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ถ้าบ่เก็บกู้เขาก็จะเน่าแบบนี้อยู่นี่ เขาก็จะเน่าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ จะมี มีอาการที่เปื่อยเน่าแบบนี้ แต่ว่าส่วนที่ดีๆ หัว หัวลายเด้อค่ะเด้อนี่ อ่า นี่ ส่วนที่เป็นหัวแบบนี้เขาก็จะขุดขึ้นมาเนาะ เขาจะขุดขึ้นมาเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เก็บไว้ อันนี้คือเขาแห้งแล้วค่ะ เป็น อ่า เขาเอิ้นว่าวัฏจักรของว่านเนาะ พอฮอดยามนี้มาเขาก็จะยุบตัว เขาก็จะยุบตัว เขาก็จะแห้งไป มันก็จะคือขมิ้น ว่านไฟ ไพลนะคะ ขมิ้นแบบนี้เนาะ ตระกูลเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้า อ่า <laughs> พูดเว้ากันตรงๆแล้วแม่กำนันก็บ่ได้เก็บจักเทื่อดอกค่ะ เขาแห้งลงฮอดยามเขาก็ขึ้นมา <laughs> เขาก็จะ เขาก็จะขยายออกไปด้วยตัวของเขาเองเนาะ เพราะว่าเขาก็ อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง <laughs> นี่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ อืม นี่ถ้าเขาแห้งเขาก็จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ นี่เห็นบ่ นี่หัวเขาเนาะ หัว หัว นี่นี่นี่ นี่ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ อืม อันนี้คือหัวเขาเนาะ นี่เห็นบ่ หัวใหญ่เด้อค่ะ อันนี้ต้นเขาเนาะ อันนี้ต้นเขาเนาะค่ะเนาะนี่ แห้งแล้วเขาก็จะกู้เก็บไว้แล้วก็ อ่า เอาลงปลูกอีก นี่ถ้าบ่กู้เขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่ เหี่ยวถิ่มแบบนี้เนาะ ที่นี่เขาก็มากู้ นี่หน่อเขาก็พร้อมสิเกิดเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้ กะเรื่องสรรพคุณที่ใช้ ต่างๆกะศึกษาเอาเด้อค่ะเด้อศึกษาเบิ่งเด้อค่ะ ศึกษาเบิ่ง จาก แพทย์ทางเลือกเนาะแพทย์แผนไทย สำหรับแม่กำนันเองก็รู้จักตั้งแต่ว่าเอามาใช้กับ งัว งัวควายที่เจ็บป่วยเนาะ เป็นโรคอย่างเช่น อ่าสัตว์เลี้ยงเฮาสุนัขแมวอย่างเงี้ยค่ะเคยใช้เนาะเคยใช้ อ่าเคยใช้เคยรักษาแล้วก็หายเนาะค่ะเนาะ สำหรับ ว่านพากเนาะค่ะ อันนี้ เนี่ยค่ะ ขุดออกมาแล้วที่นี่ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้คือคือบ่คือหัวว่านว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของแม่กำนันคือกัน เป็นความรู้ใหม่คือกันเนาะเฮามาศึกษานำกัน อันนี้เพิ่นบอกว่าเป็น อ่า เป็นเป็นเป็นแหล่งอาหารของของหัวว่านเนาะนี่ เป็นแหล่งอาหารของหัวว่านค่ะนี่เพิ่นเพิ่นสิเก็บสะสมอาหารอยู่ในนี้ว่าซั่น ยามแล้งบ่มีน้ำมาเพิ่นก็ เพิ่นเพิ่นก็สิใช้ สิใช้อาอาหารจากนี้ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงเพิ่นว่าซั่น อันนี้ <laughs> แม่กำนันก็ได้ความรู้ใหม่มาคือกันเนาะ อ่าทุกทุกทุกต้นเนาะเขาก็จะมีเขาจะมีติ่งออกไปแบบนี้เนาะเขาจะมีเส้นออกไปแบบนี้ ต่อจากหัวเขานี่เนาะ ต่อจากหัวเขา แล้ว แล้วที่นี่ พอพอถึงยามแล้งมาเขาก็จะ เขาก็จะเนี่ยเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ เออพอถึงยามแล้งมาเขาก็จะกินอาหารจาก ตรงนี้ที่เขาเก็บไว้ อืมอันนี้ ความรู้ใหม่เนาะแต่กำลังก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะ เขาคือมีเขาคือมีอ่า สายออกมาแล้วก็ มีหลายๆเด้ค่ะนี่เพราะว่าอันตัดออกซื่อเนาะพอเราขุดแล้วมันก็หลุดออกเนาะ นี่เขาก็จะอ้อมเป็นแบบนี้เขาก็มีสายออกมาแบบนี้หัวหัวว่านอันนี้คือบ่คือ คือบ่คือหมู่ว่าซั่น อ่ะก็เกิดความสงสัยอยู่เนาะนี่ หัวว่านมันคือบ่คือหัวว่านมันคือบ่คือหมู่ว่าซั่น นี่ ที่จริงแล้วเขาเป็นแหล่งสะสมอาหารของว่าน อันนี้ผู้รู้เพิ่นบอกมาเนาะอันนี้ก็ อ่า ผู้รู้เพิ่นบอกมาแม่กำนันก็เลยมาบอกต่อ <laughs> อันนี้มันเป็นแหล่งผู้ที่รู้จักว่านเนาะเพิ่นก็สิรู้จักเนาะ <laughs> สำหรับเฮาที่ศึกษาใหม่เฮาก็เรียนรู้ไปเนาะเรียนรู้ไปเนาะค่ะเนาะเป็นเป็นแหล่งสะสมอาหารสำหรับ ว่านยามแล้งหรือจั่งใด น่าจะเป็นจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะนี่ <laughs> อ่าสิมีน้ำเนาะสิสิเป็นแหล่งที่เก็บน้ำเก็บอาหารสำหรับตรงนี้เนาะหลายหลายเด้ค่ะนี่ขุดไปขุดไปก็ไปพ้อเอ้าแล้วก็ อ่า ก็ต้องถามผู้ฮู้อีกต่อไปว่า ในแหล่งที่เขาจัดเก็บสะสมอาหารนี่ เขาก็อาจสิมีแนวดีๆอยู่ในนี้คือกันนั่น <laughs> ว่าไปเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็อ่า ฝากไปหาพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้คือมีมีผู้ที่เพิ่นต้องการว่าน แล้วก็ให้แม่กำนันผ่าหัวให้เบิ่งว่าเขาสิสีหยังจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สงสัยว่าว่านพากกับว่านนางคำอันเดียวกันบ่ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าว่านนางคำเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่ามันคล้ายคล้ายว่านนางคำนะคะ อันนี้ก็ศึกษาเบิ่งเด้อค่ะ แม่กำนันบ่ได้ฟันธงเนาะ เพราะว่าอ่ายังด้อยยังด้อยความรู้เรื่องว่านเนาะค่ะ แต่ว่าก็มีเนาะ เขาเอิ้นว่ามีของดีอยู่ในตัว แต่ว่าก็อ่า ยังบ่ทันได้รู้จักคักนั่นแหม เออ <laughs> เนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยที่ว่าเออบ่รู้จักก็ยังมาบอกหมู่ก็คือ อันนี้ก็คือต้องศึกษาไปนำกันเนาะค่ะเนาะศึกษาไปนำกันเนาะค่ะ อันสิ่งใดบ่รู้เราก็ถาม สิ่งใดที่เรารู้ชัดเราก็บอกจั่งซี้นะคะเนาะ อันนี้คือสไตล์ของแม่กำนัน <laughs> เนาะค่ะเนาะอ่าก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือหน้าแล้งเขาก็จะมีสีนี้เนาะ อืม ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับเพื่อนๆ เพื่อนพ้องน้องพี่บ่หลายก็น้อยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ